ไม่ใส่แมส ปรับ สองหมื่น บาท เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม นายวีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายแพทย์ชาติชาย กิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร นายแพทย์อนุกูล ไทยถานันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร และพันตำรวจเอกพัฒน์ปกรณ์ ชั้นประเสริฐ รองผบกภ.จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงพบติดโควิด ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นหญิงอายุ หกสิบเจ็ด ปี เจ้าของแพปลาในตลาด เจ้าของแพปลาในตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับประวัติของผู้ป่วย เริ่มจากเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา มีอาการปวดเมื่อย จมูกไม่ได้กลิ่น จึงเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนพบว่ามีผลเป็นบวก จึงส่งมาเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร และจากการตรวจสองครั้งจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร และสวกที่ห้า สมุทรสงคราม พบผลเป็นบวก แพทย์ยืนยันติดโควิด ขณะนี้อยู่ระหว่างการกักตัวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครส่วนผู้ใกล้ชิดที่ถูกกักตัวไว้เพื่อเฝ้าดูอาการด้วยนั้น มีด้วยกัน สี่ กลุ่มทั้งหมด สิบแปด คน ประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่ง ลูกชายคนที่สอง ซึ่งเป็นผู้ชายอายุ สามสิบเอ็ด ปี กับเพื่อนลูกชายหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ผลไม่พบกันที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร กลุ่มที่สอง มารดาผู้ป่วยติดเตียงอายุ เก้าสิบห้า ปี น้องชายผู้ป่วยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี น้องสะใภ้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พี่สาวคนโตอายุ เจ็ดสิบสาม ปี แม่บ้านอายุ ห้าสิบหก ปี ทั้งหมดอยู่ระหว่างรอผลกักกันตัวอยู่ที่บ้าน กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยในช่วงขายของ คือลูกชายคนที่หนึ่งอายุ สามสิบเก้า ปี กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลูกจ้างพม่าอายุ สี่สิบ ปี กับลูกจ้างพม่าชายอายุ สี่สิบแปด ปี อยู่ระหว่างติดตามมาเก็บตัวอย่างและกักกัน กลุ่มที่สี่ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ แปด ราย เก็บตัวอย่างส่งตรวจแล้วไม่พบ นายวีรศักดิ์ วิจิตร์แสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่า สำหรับต้นตอของโควิดที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายนี้ ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนว่ารับมาจากใคร ซึ่งขอให้ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร รอฟังแถลงการจากผู้ว่าราชการจังหวัด หรือบุคลากรที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น อย่าเชื่อข่าวลือโดยไม่ผ่านการคัดกรองเด็ดขาด ทั้งนี้ยังเน้นย้ำมาตรการการป้องกันส่วนบุคคล ได้แก่การสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ทำความสะอาด โดยเฉพาะที่สาธารณะบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการไปที่สถานที่ชุมชน เน้นย้ำสถานพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน เพื่อความเข้มข้นในการเฝ้าระวังผู้ที่มีอาการเข้าเกณฑ์ ทางด้านพันตำรวจเอกพัฒนปกรณ์ชั้นประเสริฐ ได้กล่าวว่า หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจเข้มในเรื่องมาตรการการจับปรับผู้ที่ไม่สวมหน้ากากออกจากบ้าน โดยใช้มาตรการตามที่จังหวัดสมุทรสาครเคยประกาศไว้ก็คือ ให้ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอท คอม